ตามมาด้วยหนุ่มต้อลที่จะมี concert เดี่ยวเป็นครั้งแรกกับ Krungsri Presents One Night with Vonthongchai ที่โรงละคร M Theater ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เวลา ห้าโมงเย็น และวันนี้เดียนก็ได้นำภาพงานแถลงข่าวมาฝากคุณผู้ชมนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับแฟนๆรายการ OzoningFresh ครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของบรรยากาศการแต่งตัวนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปแถลงข่าวแล้วครับผม concert ครั้งแรกนะครับ One Night with วันธงชัยครับผมที่จะมีขึ้นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากฮะก็ไม่รู้จะยังไงครับเพราะว่าเราต้องเล่นดนตรีสดเองด้วย แต่ว่าคิดว่าบรรยากาศมันน่าจะอบอุ่น แล้วก็เราก็น่าจะเล่นได้แบบ เหมือนที่เราซ้อมมายังไงก็ต้องคอยดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ
หากเธอมองฉันว่าต้อยต่ำหากมองว่าฉันไม่เลวไหล ไม่มีน้ำยาไปเทียบกับใคร ที่เธอเคยไปฝันสิ่งที่พูดมาก็ไม่ผิดเมื่อชีวิตจริงก็แค่นั้นอาจเป็นแค่คนที่ไม่สำคัญ เธอคงไม่หันมา เดินฟ้า ฉันจะไม่ขวางทางเธอเธอคิดจะบินไปแค่อยากถามให้ฉันได้พูดบางอย่างที่ค้างคาในใจก่อนได้ไหม เหนื่อยบ้างไหมอยู่บนฟ้าที่เลื่อนลอยและไขว่คว้า ยิ่งบินสูงก็ยิ่งหวั่นฝันก็ยิ่งห่างไปทุกที หากวันไหนหล่นลงมาเธอจะรู้ว่ายังมี คนคนนี้ที่รออยู่เฝ้ามองเธออยู่บนพื้นดิน
ผมว่าทางธนาคารเนี่ยได้ร่วมงานกับต้อลมาหลายครั้งนะครับต้อลเองก็มาร่วม concert เองนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นละครเวทีนะครับอันนั้นผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราน่าจะสนับสนุนศิลปินที่มีความสามารถนะครับเพราะฉะนั้น concert ครั้งนี้ผมเชื่อว่าว่า ต้อลจะดึงศักยภาพของตัวของต้อลเองนะครับทั้งทักษะในการแสดงทักษะในการเล่นดนตรีเนี่ย concert ครั้งนี้จะต้องสนุกมากแน่นอนครับ